สบายดี
สวัสดีครับ ผมกำนันเยี่ยมปู่กับหลานน้อยครับผม
หลานน้อยไปโรงเรียนแล้วบ่มีหลานน้อยแล้ว
หลานน้อยไปโรงเรียนแล้วพ่อไปส่งกัน
มีแต่หลานใหญ่
<laughs> พร้อมครับ น้องมิน
จ้า
น้องมินตราสาวลาวคือเก่านะครับเมื่อนี้ก็มากินข้าวน้ำกันคือเก่า
มีแต่หลานใหญ่หลานน้อยไปโรงเรียน
<laughs> เมนูมื้อนี้นะครับ เป็นเมนูไก่บ้าน
ต้มไก่
บ่ได้ถ่ายรูปไว้ไหมเฮ้ยแข้งไปแข้งมาโลโจกซะละนี่ครับ เป็นต้มไก่บ้านนะครับซื้อไก่บ้านมาตัวหนึ่งมือแล้วก็มากับแจ่วมะเขือเทศนะครับแจ่วมะเขือเทศ ต้มไก่ ฝีมือของมินตาเฮ็ดทุกกินคือเก่าครับผม บ่
ไข่ถุง
ได้ให้ตอนเฮ็ดนะครับก็คือลุยกันเลยนะครับ เฮา
มาชิมดู
มาจวดกันชิมน้ำกันครับ เป็น ต้มสมนะครับ ต้มสมต้มขม <laughs> ก่อนอื่นถามแนวใส่ก่อนนะ
ยังใส่กันเหมือนเดิม
ที่ใส่หม้อก่อนเนาะใส่หม้อต้มน้ำกันเนาะเครื่องปรุงใส่
ใส่หม้อใส่น้ำ
อย่างไรเครื่องแนวปรุงมัน ใส่
หัวสีไข่
หัวสิงไค
แล้วก็หัวกระเทียม
หัวกระเทียม
ขิง
ขิง หัวไข่หัวกระเทียมขิง
เกลือแป้งนัว
เกลือ ข่า ใส่เนาะ
แม่นข่าใส่หน่อยหนึ่ง
ข่าใส่หน่อยหนึ่ง หมักส้มใส่หยังนี่หมักส้ม
บ่ได้ใส่ส้มนะ
บ่ได้ใส่ส้ม
บ่
อ้าวอันนี้มี หมักมะละนำ
มะระ
มะละใส่หมักมะละนำ อันนี้มันบ่ได้เอิ้นว่าต้มส้มนะ
บ่ได้ใส่ส้ม
เอิ้นต้มหยังต้มไก่ซื่อๆบ่
ต้มไก่ซื่อๆ
ต้มไก่ซื่อๆครับ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นตอน
บ่ได้ส้มนะคนท้องบ่นี่ก็ว่าส้ม
บ่ได้ส้ม <laughs> มัน พวกน่ะตับไก่นะครับ ตับแล้วเพิ่นอันเฮ็ดเป็นตอนใหญ่ๆแล้วเพิ่นก็มาสีกๆนะครับนี่ จึงสิน่าจะจิ้ม แจ่วเลยนะครับ
กินตับตับ
กินตับมันแซ่บ ถ้ากินหลายตับแฮ่งแซ่บ <laughs> แม่นบ่
กินแต่ตับไก่ดอกบ่ได้กินหลายตับดอก
บ่ เอากินตับมายะหมกไม่หมก <laughs> มายะหมกมายะหมก ขาขอออกตัวไว้ก่อนนะครับที่ คลิปก่อนหน้านี้เนาะ คลิปก่อนหน้านี้ที่ อาจจะ มีเสียงดังแน่ในการกินหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องว่ามารยาทในการกินนะครับ ผมเป็นความผิดพลาดของผมเองแหละผิดพลาดทางเทคนิคเนาะ พอดีผมว่างไม่ใส่เนี่ย ว่างไม่อยู่ติดกับจานของน้องนะครับ คือมันไม่มันอยู่ไกลระบาดมันก็เลยคือ นิดๆหน่อยๆมันก็ดังนะครับมันก็ดังคือมันดังแห้งแต่เหมือนกับว่าน้องอ่ะไม่มีมารยาทหรือว่าคนอย่างคือประมาณว่าซับจะซับ เนี่ย เอานี่ลองซับเดี๋ยวผมสินะ นี่จานของน้องนะครับ นี่จานของผม อันตอนนี้ผมอยู่ใกล้ไม้เนาะ แต่ประมาณนี้มัน ผู้ใดอยู่ไกลมันก็เลยดังแห้ง เจ้ากระดังบอกกระดัง <laughs> เป็นเรื่องปกตินะครับ ง่ายๆสบายๆนะครับบ่ต้องซีเรียสนะครับพี่น้อง <laughs> ให้รันการสังคมเขาก็บ่ต้องสังคมหรอกเขากินแบบบ้านๆเขาเนี่ยอยู่แบบบ้านๆเขายังค่อยบ่ได้เก่งเนาะ แบบอยู่สังคมโว้ยสิ กินข้าวแต่ละคำสิยำข้าวแต่ละเทื่อนี่โว้ยมันบ่แซ่บเด้ครับผมว่าผมบ่แซ่บผมก็เลยบ่มักไปกินแบบนั้น ไปการไปงานจังเที่ย ค่อยเก่งค่อยยังอยู่นั่นนะครับ ต้องจับช้อนแบบนี้จับส้อมแบบนี้จับอันนั้นแบบนี้ มารยาทนั่นมารยาทนี่โอ้ยกฎระเบียบหลายเนาะครับ มันก็เป็นดีละที่ว่า เฮ็ดสร้างกฎระเบียบมากก็คือว่า เฮารู้ว่าคนนี้มี การเข้าสังคมจังได แต่ว่านี่ผมมักบ้านๆเนาะ ต่อไปผมก็สิเฮ็ดแบบบ้านๆสู่พี่น้องเบิ่ง ก็คืออยากศึกษาชีวิต อยากศึกษาเรื่องราวของเขาเจ้าอยากศึกษา การเป็นอยู่เนาะ เรื่องราวชีวิตการเป็นอยู่ของเขาเจ้า ก็พี่น้องถามมา น้องมินตาเป็นคนชนเผ่าหรือเป็นอิหยังเป็น อยู่ทางใดว่าซั่น ตอบอีกครั้งนึงนะครับผม น้องอยู่
แขวงไชยบุรี
เป็นชนเผ่าหยังเผ่า
ชนเผ่าอิวเมียน
เอลเมียนเอลเมียนเนาะหรือเมียนซื่อ
อิวเมียน
ๆยูเมียน
อิวเมียน
อิวเมียนเป็นชนเผ่าเมียนนะครับ
ภาษานี้เขาเอิ้นหยัง
นับ อิวเมียน นับถือศาสนา
ศาสนาผี
ผีนะครับ
เชื้อสายจีน
ที่ผมเอาลงคลิป ที่ไปวัดสิริพรนะครับที่ไปวัดสว่างธรรมสิริพร ที่ไปเห็นน้องกราบพระนะครับครั้งแรกที่น้องกราบพระ <laughs> ที่ครั้งแรกที่
ศาสนาผีบ่ค่อยเคยเข้าวัด บ่ได้เข้าวัด
บ่ได้เข้าวัดนะ แต่แค่นั้นคือที่ไปวัดสิริพรคือเป็นกราบพระครั้งแรก
แม่น
<laughs> เพิ่นเลยกราบบ่เป็นเพิ่นเฮ็ดจังซี่ตัวมือเพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดจังซี่ล่ะ แล้วผมเห็นจังซั่นผมเห็นในคลิปที่ถ่ายออกมาเอ้า ผมก็ได้บอกเล่าตอนนี้กราบเป็นแล้วครับ เขาบ่ค่อยไหว้ค่อยกราบตัวเขาเจ้าสิบ่ค่อยสวัสดีกันแม่นบ่
บ่
บ่สวัสดีกันบ่หยังกันคือเห็นกันก็ คือเป็นเรื่องธรรมดา
น่ะ
ก็คือการเข้าสังคมก็คือเห็นกันก็คือเห็นหน้ากันก็แล้ว บ่คือสังคมของ โลกในเมืองหรือว่านี่ครับเจอกันก็ประมาณว่าไปลามาไหว้จังซี่นะครับไปลามาไหว้คือเห็นกันทุกวันทุกครั้งสวัสดีครับก็คือสวัสดีครับ แล้วไปบัดที่ไปก็ไหว้กันจังซี่นะครับ ผมเห็นเด็กน้อยผู้นึง นะครับ กับผมแถวอำเภอบ้านดุงนี่แหละไทบ้านน้าไหม นะครับ เป็นลูก ของสร้างบ้านเนี่ยมาสร้างบ้านให้คู่เนี่ย เพิ่นมาปลูกแคมป์อยู่นี่ เพิ่นมาปลูกแคมป์อยู่นี่คนงานเฮ็ดงานอยู่นี่นะครับ ตั้งแต่เกิดขึ้นมา ก็คือคนพื้นที่เนาะเขาเจ้าสิว่าเอิ้นพ่อเอิ้นแม่ก็อีพ่ออีแม่ เอิ้นเจ้าเอิ้นไข่จังซี่นะครับ เจ้าไข่จังซี่ นะครับคันไว้ครับบ่ครับเด้ก็คือ จังซี่ประมาณนี้ล่ะ
ลืมแล้ว <laughs> บางคนนะ
บ้านน้องก็คือกันบ่บ่คือกันบ่
แม่น
ส่วนมากเนี่ย
บางคนเขาก็ว่าเออบางคนก็ว่าโดย
โดยของคนก็ว่าโดยเจ้านี่นิยมใส่บ่
บ่
เจ้านี่บ่ค่อยนิยมใส่เนาะก็มีแต่ว่าแต่โดย
โดยแม่น
อันลูกสร้างพวกนั้นนะครับผม เลยว่าอันผ้าเว้าเนาะเอาบักลาอันขับด้วยว่าซั่นนี่ลองขับด้วยว่าซั่น ว่าแนวเว้ามันมีแต่ว่าเนาะครับเนาะ ว่าครับว่าผมด้วยซั่นน่ะ มันบ่กล้าเว้าเลยครับ สิฆ่าให้ตายมันก็บ่เว้า มันบ่เคยเว้านะครับเป็นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากๆสำหรับอันนี้ การที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้ ก็ยังบ้านผมคือกัน อยู่บ้านตาดเนาะ บ้านตาดบ้านผมนี่ละบ้านอื่น ก็ให้บ้านผมนี่แหละแม้กระทั่งตัวผมเองนี่แหละ ก็คือเพิ่นพ่อแม่กับพ่อเว้าจังซั่นคือคนทั่วไปของชาวบ้านพ่อเว้าเนาะ ไปไส บักหามกุ๊ก แม่นหยังประมาณนี้นะครับจะบ่มีครับจ๋าจ้าบ่มี ประมาณนี้ ครับพอดีก็มี ช่วงหลังๆเนาะช่วงหลังๆ ช่วงที่ผมเข้าโรงเรียนแล้วนี่นะครับมี พี่น้องที่ย้ายไปจากทั้งในเมืองอุดรเนาะ ทางพี่น้องทั้งบ้านท่อนบ้านหยังหมู่นี่ล่ะย้ายไป ทั้งพี่เพิ่นก็เว้าครับเว้าพ่อเว้าแม่เนาะ แต่ก่อนนี่ก็อีพ่ออีแม่นะ อีพ่ออีแม่ ว่าซั่น เว้าเจ้าเว้าข่อยนะครับเว้ากับพ่อเว้ากับแม่ก็ได้ข่อยจังซั่นข่อยจังซี่เจ้าจังซั่นเจ้าจังซี่เนาะ บ้านพอดีพี่น้องทั้งมีไปเพิ่นก็ว่าเว้ากับพ่อก็เว้าว่าพ่อว่าแม่ประมาณนี้นะครับผมจังซี่ เป็นเรื่องแปลกเลยนะครับ มันในที่สุดก็ยอมรับได้ก็คือ มันก็มาจากโลกโซเชียล จากวิทยุจากทีวีจากหยังจังซี่นะครับคือมันได้ยินดู ก็เลยว่า ก็ค่อยปรับปรุงไปเปลี่ยนไปเดี๋ยวนี้ว่าเปลี่ยนเบิดนะครับเจ้าข่อยบ่ค่อยมีแล้วเดี๋ยวนี้บ่ได้ยิน <laughs> เป็นไง
เผ็ด
เผ็ด <laughs> ต้มไก่บ้าน ต้มไก่บ้านซื้อไก่บ้านมา เมื่อวานนี่ตัวละ160 บาทนะครับ ไก่สาวไก่บ่าวไก่รุ่นนี่ละ160 บาท ช่วงนี้ก็สิชิมฝีมือของน้องมินตาไปก่อนนะครับ ก็คือให้เล่าที่ว่า เป็นอาหารที่เพื่อนบ้านเราที่เราเคยกิน เราเคยมักหยังก็สิให้เราเฮ็ดสู่กิน นะครับ แล้วบ้านนี้ อันดับต่อไปก็จะสลับสับเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกัน แนวใดที่ผมเฮ็ดเป็นผมก็สิเฮ็ดสู่เรากิน นะครับ ก็ สลับสับเปลี่ยนกันไปจังซี่กินได้บ่ก็สิได้ <coughs> จวนใส่กันนะครับ เป็นจั่งใด <laughs> มื้อนี้กินข้าวเบิดเร็วเว้ย ก็ทุกมื้อที่กินข้าวผมก็บ่แม่นว่าได้จำใจกินนะครับผมมันกินได้อีหลี นะครับ กินได้อีหลีนั่นล่ะ เป็นอาหารที่แปลก มันก็บ่ผิดที่ว่าเราจะ ลองกล้านะครับกล้าที่จะเผชิญความจริงกล้าที่จะลิ้มลองกล้าที่จะ เดินหน้าเนาะ ส่วนคนที่ เคยเฮ็ดอีหยังเคยกินอีหยังก็กินอยู่แต่ของเก่ากินอยู่ในหม่องเก่าบ่กล้าชิมบ่กล้าลองนั่น ก็เป็นแล้วแต่ความพอใจเนาะ แล้วแต่ความพอใจ โอ้คุณผมนี่ปรับตัวได้ปันขี้กระป๋อมพุ่นแล้ว โอเคครับ
หมดแล้วข้าวหมดแล้ว
เรียบร้อย กะเผ็ด พริกเผ็ดดีดีนะครับพี่น้อง บุ้ยสะใจเลย ก็กินข้าวน้ำอิ่มน้ำสำราญนะครับ ของมินตา ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแพ้กำนันย่ำละมือนี่ <laughs> ก็จะมีอาการเผ็ดเนี่ยจักหน่อยนะครับผม สำหรับ ปิดท้ายรายการด้วยเงาะนะครับ ลูกค้าซื้อมานะครับซื้อมาฝากแต่เมื่อคืนก็มาใส่จานยังสู้กันกินนั่นแหละครับ มา บันทึกเสียงมือขึ้นนี่3 ทุ่มกว่านะครับไปฮอด6 ทุ่มนะครับ มาจากสารคาม เป็นลูกค้าที่ตามมาจากสารคาม เพิ่นว่า ถ้าใจถึงกันอยู่ไกลแค่ไหนก็ บ่มีอุปสรรคบ่มีปัญหาสำหรับการเดินทางเนาะครับผมอยู่ไกลปานใดก็ฮอดกันคือเก่าก็แต่ว่าใจเฮาฮอดกันเนาะ
ถ้าเบิ่งคลิปนี้เขาสิ คอมเมนต์ว่าจั่งใดเนาะ
อย่าว่าเขา <laughs> ว่าเพิ่น นะบัดนี้ อันนี้แหละครับคือการใส่ภาษาเนาะครับกับน้องอาจจะ
ทางบ้านน้องจะเอิ้นว่าเขา
เอื้นว่าจังซั่นก็คือเป็นภาษาประจำที่ว่าเคยใช้คือจังผมเว้าเรื่อง เด็กน้อยลูกสร้างนั่นแหละครับ ก็คือเป็นคำเว้าก็จะถือจะสากันเนาะครับ ภาษาต่างถิ่นอาจจะใช้กันคนละแบบนะครับ คำเดียวกันอาจจะแปลความหมายไปคนละอย่างเนาะ แล้วก็เฮ็ดอาหาร อย่างเดียวกันอาจจะ สูตรการปรุงคนละแบบคนละอย่างเนาะครับ อันนี้ก็เบิ่งกันก็ถือว่าเป็นการศึกษาเนาะครับพี่น้องเนาะ ผมก็ศึกษากันไปดูกันไปทำพี่น้องว่าได้ก็ผมก็สิขอบอกว่าตอบว่าดูกันไปนานๆนะครับ ดูกันไปนานๆก่อนเมื่อถึงเวลาอันสมควรวันไหนที่ว่าตกลงปลงใจเป็นที่แน่ชัด เดี๋ยวคงจะมีข่าวดียังมาบอกพี่น้องเนาะ ก็นานนะครับคิดว่าจะดูกันไปนานๆ นะครับ ก็บ่แม่นแค่ว่า มื้อสองมื้อเดือนสองเดือนนะครับ บ่ปีสองปีนะครับ น่าจะนานกว่าปีนะครับก็ตามที่คุยกันไว้นะตามที่ตกลงกันไว้ในที่ พบกันครั้งแรก อาจจะประมาณ3 ปีนะครับผม <laughs> โอเคสำหรับ มื้อนี้นะครับ กินข้าวกับต้มไก่แจ่ว
ก็มักเล่น
บักเขือเล่นแจ่วมักเด่นนะครับแล้วก็ ปิดท้ายด้วยมะเงาะนะครับจากลูกค้าที่มาจากสารคามนะครับ มื้อนี้ก็มีคิวร้องนะครับตอนบ่าย ลูกค้ามาจากจังหวัดหนองคายนะครับ ผลงาน5เพลงนะครับ5เพลงของเจ้านี่นะครับจะมาร้องเพลงที่4ที่5คือ3เพลงร้องไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่น
มื้อนี้จะมาร้อง2เพลงเป็นเพลงที่4 ที่5โดย
โดย
<laughs> เอามื้อนี้น้องมิตามีอะไรจะเว้ากับ FC บ่มีอะไรที่จะฝากเพิ่นบ่ตามที่เพิ่นอ่านคอมเมนต์คอมหยังมาอยากจะ เว้าอธิบายให้เพิ่นฟังบ่
บ่รู้ว่าสิอธิบายแนวใด
บ่รู้ว่าอธิบายจั่งใดเนาะครับ ก็เบิ่งกันไปฮะ
แต่ว่าก็ขอโทษ
ขอ
หลายๆเด้อที่ว่าน้องพูดอิหยังบ่เพราะ
น้อง
เพราะว่าบางคำ ก็พูดเหมือนทางบ้าน เรานี่แหละบางคำนะ มันจะพูดมันบ่คือกัน
การคือการใส่ภาษาเนาะครับ
แม่น
แล้วก็คำว่า
โดย
หางเสียงแล้วก็หางเสียงคือ ที่ผมเกริ่นมาตอนแรกล่ะ
ก็คือว่าที่เมื่อกี้เว้าไปนี่เนาะ ว่า ทางบ้านเขาจะเอิ้นว่าเขาอันนี้
เขาอันนี้ก็คือว่าเฮาก็ว่าเพิ่นจังซี้
เออ เพิ่นแม่น นี่แหละเขาว่าภาษาบ่คือกัน
<laughs> มัน ก็คือบ้านเพิ่นตื่นเช้าขึ้นมาตื่นเช้ามาหรือว่ามาเห็นกันหรือว่าที่นั่นไปยามพี่ยามน้องหรือว่ามีคำว่าถ้าว่าไปยามพี่ยามน้องก็ว่าสวัสดีหยังก็บ่มีแม่นบ่สบายดี
แต่ว่า บ่มี
ก็คือไปพ้อกันก็คือว่าเห็นกันโลดนะครับเห็นกันก็คือว่า มาแล้วบ่พิธีรีตองอิหยังหลวงหลายนะครับก็คือสบายๆการเว้าการจาก็ เว้าไปเลยก็บ่มีบ่ต้องมาทุกคำทุกไอ้คำเว้าก็โดยจ้าเจ้าคือจังครับผมอิหยังจ้าจ้าจังซี่เนาะครับ สำหรับคนที่เว้าม่วนก็เว้าม่วนอีหลีเด้คนที่เว้าม่วนเขาเรียนมาเพื่อเว้าก็มีนะครับคนที่เรียนมาเพื่อพูดหากินด้วยคำพูดจังซี่ก็จะเว้าดีนะครับเพิ่นก็จะสรรหาคำเว้าที่ดีๆมาเสกสรรปั้นแต่งแต่ว่าของผมนี่ขอเป็นธรรมชาติธรรมชาติขอเป็นบ้านๆดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะเฮาจะบ่ได้เก่งบ่ได้อึดอัดเนาะ <laughs> เรื่องที่ว่า ที่เพิ่นว่าก็ย้านมินตานี่มาหลอกนะครับมาหลอกผมก็ลางเทื่อก็ว่าผมคือเฒ่าแล้วเฒ่าแล้วบ่อยู่สมเฒ่าอิหยังประมาณนี้นะครับ
อืม แม่น
ถ้าเฒ่าก็ว่าเฒ่าก็ เขาเพิ่นว่าผม เฒ่าบ่ผมก็ยอมรับอยู่ดอกแต่ว่าเฒ่าก็มีหัวใจอยู่นะครับ
ที่มานี่บางคนบ่แม่นว่าสาวลาวมันเป็นทุกคนเลย
อืม
บ่ได้ว่ามาหลอกด้วยหวังว่าจะอยากได้เงิน
ผมเคยถาม
มันก็คนบางคนมันก็บ่คือกันเดะ
ก็คือว่ามาเห็นเฒ่าพ่อใหญ่นี่มีเงินเดี๋ยวมาตัวเอาเงินเราบ่มาหลอกเอาเงิน มาหลอกเอาเงินก็เงินเบิดเถอะเบิ่งเฒ่ากำนันแย้มเถอะเบิ่งเจ้าที่ ห้องให้ย่ำเฒ่าว่าซั่นเด้เพิ่นว่าก็ขอบคุณครับ ก่อนอื่นผมขอบคุณที่ ขอบคุณที่เป็นห่วงแสดงความเป็นห่วงก็แสดงว่าเพิ่นฮักเพิ่นแพงเฮาเนาะเพิ่นคันเพิ่นบ่ฮักเฮาเพิ่นก็บ่เตือนเฮาดอกนะครับก็ผมรู้ว่า FC ฮักผมติดตามมาตั้งแต่พู้นตั้งแต่สมัยยายโตนะครับ ถ้าว่าเอ้า ค่ะจังซี่นะครับแต่ว่าผมคือบ่พอเอาเมียตายไปแล้วได้ พอดีเมียตายไปแล้วเอาแล้วอีก2คนเป็น3เมียแล้ว หรือว่าจะ ถ้า ในความคิดนึงเนาะถ้าเมียตายไปแล้วจีผมไปนั่ง เฝ้าทาสเมียอยู่ อย่างนั้นนะครับผมก็บ่รู้ว่าผมสิได้อิหยังขึ้นมา นอกจากว่าความรักความคิดถึงกันหรือว่าจะให้ผม ตายตกไปตามกันเนี่ยตายไปตามกันหรือว่าจังใดอย่างนี้หรือบางคนหรือจะพอใจแบบนั้นนะครับการใช้ชีวิต ผมว่า ขอให้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่ามื้ออื่นเราจะเจอหยังแน่หรือว่ามื้ออื่นจะมีสำหรับเฮาบ่จังซี่นะครับ อิหยังจะเกิดก็ต้องปล่อยมันเกิดยอมรับความจริงนะครับในเมื่อกำลังเฮามีเฮาก็ทำงานสู่ต่อไป ก็คือพี่น้องถามว่าเอ้า คือบางคนก็เหมือนกับว่า ได้เมียใหม่นะฮะมาเลี้ยงเมียทิมลูกทิมหลานบ่ ก็ประมาณมันจะบ่เอาลูกเอาหลานมาถ่ายคลิปนำเหมือนกับว่า ฟันธงว่าผมบ่เลี้ยงลูกบ่เลี้ยงหลานบ่หาสู่อยู่สู่กินบ่หาเลี้ยงสู่ลูกสู่หลานกิน ก็คือผมปล่อยหลานถิ่ม ประมาณนั้นมันก็แล้วแต่ความคิดเนาะครับแต่ว่าในความเป็นจริงอะไม่ใช่นะครับ คือผมเลี้ยงลูกผม ก็เลี้ยงมาจนใหญ่อะเลี้ยงมาจน ปัจจุบันนี่แหละถ้าพี่น้องถ้าบางคนถ้าคิดได้ถ้าคิดเป็นนะครับ ในการตั้งหลักผมก็เคยบอกว่าผมไม่เคยขอเงินพ่อแม่ใช้เลย ผมออกโรงเรียนมาผมก็ซื้อเสื้อผ้าชุดแรกผมไป ตัดอ้อยผมไปเสียหญ้ามันไปเฮ็ดอิหยังเก็บเงินมาซื้อเอง แต่ว่าลูกของผมผมเลี้ยงลูกผมจนหัวงอกเข้าเดี๋ยวนี้นะครับ อันนี้ผมบ่ใส่เว้าขี้ไล่ให้ลูกผมนะครับแต่มันเป็นความจริง
แต่ว่า
นะครับ
ก็อยากรู้อยากเห็น
พี่น้องต้องมาสัมผัสเป็นผมนะครับว่าความรู้สึกนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็อยากให้เขาได้เขาดีเขามี กำลังเขามี แห้งที่จะยืนด้วยขาของตัวเองถ้าสมมติว่าผม ล้มเสียหายตายที่จากเขาจะเอาอีหยังอยู่จังอีหยังกิน ก็ถูกต้องถ้าผมตายไปเนี่ยเขาจะได้อยู่ดอกเงินค่าเงินประกันเงินค่ากระดูกนะ เงินค่ากระดูกได้แน่นอน แล้วถ้าหากว่าเงินค่ากระดูกนั้นเบิดไปเขาสิเอาอีหยังกิน นะครับ ก็คือผมป๋าเมียมาป๋าเมียมาเพราะอะไรพี่น้องก็รู้ทุกคนนะครับ เพราะที่ตรงนี้มันกำลังจะเปลี่ยนมือไปเป็นของคนอื่นผมต้องกลับมา ถ้าอันนั้นก็คือข้อคิดข้อหนึ่งที่ว่าถ้าผมตายลงไปได้อยู่ดอกเงินค่ากระดูกแต่ว่าในเมื่อกินเงินตัวนั้นแล้วจะได้กินได้กี่วันแล้วเขาจะทำยังไง อันนี้ขนาดสมบัติเนี่ยเขาก็ยัง รักษาไว้ไม่ได้นะครับก็แค่2 ปี นะครับแค่2 ปีเกือบเปลี่ยนมือผมก็จังค่อยได้ซัดเซ่พระเนจรมาเพื่อว่าจะมาสร้างนะครับเพื่อว่าจะมาสร้างมาฟื้นฟูอหย่างต่างๆอ่ะเฮ็ดนั่นบ่ได้บ่ล่ะเอาพอสิพาเฮ็ดมักเด้อ่ะ อยู่บ้านอยู่ซองเฮา เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยผลสุดท้าย ความหวังมันก็ ไม่เป็นความจริง นะครับถ้าที่ให้ผมไปเฮ็ดผมเฮ็ดได้บ่ผมทำได้ แต่ผมก็อยากจะดูว่าเขาจะมีความสามารถหรือว่ามีความขยันหมั่นเพียรขนาดไหนผลสุดท้ายมันก็ล่มสลาย นะครับก็ประมาณนี้ เราพี่น้องว่าผมบ่เลี้ยงดูลูก แทนที่ว่าพี่น้องคือบ่คิดในมุมกลับกันนะมันน่าจะช่วยเหลือตัวเองได้แล้วน่าจะมีอีหยังที่ว่าเป็นผลเป็นอีหยังขึ้นมานะครับ ผมสร้างบ้านตั้งแต่ ผมในเมียผมอันเฮ็ดเฮือนตั้งแต่ ลูกผมบ่ทันได้เกิด ผมวางแผนที่จะสร้างบ้านแล้วผมซื้อเสาซื้อหยังไว้แล้วตั้งแต่ลูกบ่ทันเกิด อันนี้จนมันหัวงอกจนว่ามันได้ลูกจนลูกมันสิเฒ่าอีกแล้ว เขายังบ่ทันได้เป็นอีหยังอยู่นี่ก็ สำหรับความเป็นพ่อเป็นแม่กลุ้มใจบ่ครับพี่น้อง เรา ที่เพิ่นว่าเอ้า ทิ่มลูกทิ่มหลานไปเอาเมียใหม่ไปเลี้ยงลูกไปเลี้ยงเมีย
ไปเลี้ยงผู้สาว
ไปเลี้ยงผู้สาวจังซี่เดี๋ยวเขาก็มาหลอกมาต้มเดี๋ยวมันสิน้ำตาย่อยบาด
บางคน
สิเข้าโลงว่าซั่นอันนี้ก็ คันแล้วแต่มันสิเป็นไปแล้วคือผมยอมรับในจุดนั้นถ้าเพิ่นสิทิ่มสิปาผมไปผมก็บ่ว่าผมก็ยอมรับว่า ถ้าเพิ่นทิ่มเพิ่นปาไปก็เพราะว่าผมเฒ่าผมแก่ บางทีเนาะมันก็มีหลายปัจจัยเนาะอาจจะว่าเพิ่นยังสาวอยู่เพิ่นยัง
มันก็มีหลายอย่างมันบ่เข้าใจ
มีความ ที่ถ้าคนมาฮักกันด้วยใจยังไงก็ทนได้อยู่กันจนถึงวันสุดท้ายถ้าเพิ่นยังบ่พอนะครับเพิ่นยังบ่พอ
บางคน ฮักด้วยเงินเดะบ่อันนี้นะบ่แม่นฮักว่าด้วยเงินมาหลอกเอาเงิน
ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการเพิ่นเป็นสาวอยู่เพิ่นอาจจะมีความต้องการในสิ่งนั้นบ้างถ้าเฮาให้บ่ได้แล้วโอ๊ยแล้วก็ ปัดดากหนีก็อันนั้นมันก็ อีกปัจจัยหนึ่งนะครับมีหลายปัจจัยที่คนจะแยกทางกันหรือแม้กระทั่งว่า คนที่บ่แม่น ผัวเฒ่าเมียสาวหรือว่าแม้กระทั่งว่าคนเกิดพร้อมกันนี่แหละครับมาเอากันก็ ทำไมนะครับหลายๆคู่ถึงมีการแยกทางกันถึงมีการหย่าร้างกันหลายบ่ครับหลายที่ครับ คนเอากันแต่งงานกันเป็นล้านสองล้านอยู่กันบ่พออาทิตย์ก็มีนี่ครับ ปากัน แล้วทีนี้คำว่าอยู่ด้วยกันเพราะเงิน ผมคิดว่ามันก็ บ่น่าจะ เอาคำว่าเงินมาเป็นข้อผูกมัดได้นะครับ เงินแค่เป็นส่วนประกอบนะคนที่อยู่ด้วยกันจริงๆก็คืออยู่กันด้วยใจนะครับ <coughs> ขออภัยครับอยู่กันด้วยใจอยู่กันด้วยความเข้าใจเนาะ
บางคนก็หวังเอาแต่เงิน
ก็ บางคนเอาหวังเอาแต่เงินถ้าเพิ่งว่าซั่นเด้พี่น้องก็คืออันนี้ก็กับหูผมก็ได้ยินอยู่ดอกก็เบิ่งเดียวกับมันก็ ที่เอาแต่เงินเมื่อบ้านมันส่งเงินเมื่อบ้านมัน เดี๋ยวมันเอานั่นไปเอานี่ไปมากโอ้ยมีแต่แนวอยากได้มีแต่แนวอยากเอา เดี๋ยวขนเมื่อบ้านเบิดเงินแล้วมันก็ป๋าถิ่ม หนีไปหาผู้ใหม่ ก็คือประมาณว่าคือคนไทยไปหาผัวฝรั่งนี่แหละครับก็มีจริงนะครับมีจริงอันนี้ผมขอบอกเลยว่าไปหาผัวฝรั่ง อย่างหน่อยๆก็ไปแถวพัทยาไปหาเอาฝรั่งได้เงินพอได้เงินมาใส่จังเสีย อันนั้นเขาเรียกว่าคนที่ไปขายตัวนะครับไปขายตัวขายบริการนี่คือขายตัวของเจ้าของขายศักดิ์ศรีของเจ้าของนะครับถ้าคนที่ไปรักกันจริงก็มีนะครับที่ไปเอากับมีความหักความหยังกับเป็นครอบครัวที่ มีแก่นสารเป็น เอิ้นว่าเป็น มี ผัวเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายมีลูกมีเต้ารักกันจนวันตายเยอะแยะนะครับ บ่ได้ต่างกันหรอกครับคือว่าสาวลาวมาเอาผัวไทยโอ้ยเอาจังไหนก็เอาดอกขอแต่ว่ามีเงินให้มันจังซี่ ก็เป็นคำพูดที่พูดเยอะมากนะครับแต่ว่าผมก็อยากให้เบิ่งคู่ของผมซะ ผมสิเป็นคือเขาเจ้าบ่น้องมินตาสิเป็นคือเขาเจ้าบ่ถ้าเป็นอีหลีก็ถ้าสมน้ำหน้าผมโลดครับพี่น้อง <laughs> ถ้าสมน้ำหน้าผมโลดเด้อผมบ่ได้ว่าดอกผมก็ยินดีให้พี่น้องสมน้ำหน้าผมแล้วก็น้องมินตาก็คงจะยินดีให้ไอ้เขาเจ้าว่าเนาะ ถ้าเป็นจังซั่นเนาะก็ว่าโลดครับมาเบิ่งคลิปทางหลัง โอ้ย จากตอนนี้ก็ว่าไปโลดนะครับ รอกันไปก่อนผมว่าดูกันไปนานๆดีกว่าเนาะ <laughs> โอ้ยยาวเลยมื้อนี้ไล่ว่าหนักพอสมควรนะครับในประเด็นข้อประเด็นมื้อนี้เนาะเอาสำหรับมื้อนี้ผมและก็น้องมินตาเนาะก็คงจะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนมีอิหยังก็มาคุยกันคลิปหน้าเนาะครับพี่น้องหลายผมที่จริงของผมอยากจะไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดเพื่อจะได้ตอบคอมเมนต์ในสดๆนะครับเอาเวลา เหมาะๆเนาะผมก็สิเอาแปะผมจีนั่นไว้บอกแจ้งล่วงหน้าว่าวันนี้เวลา 20 นาฬิกาหรือ 21 นาฬิกาเรามาไลฟ์สดกันประมาณนี้นะครับเฮาก็จังค่อยเข้ามาเบิ่งไลฟ์สดกันเนาะพี่น้องเนาะผมสิจัดไลฟ์สดอยู่นะครับสิจัดไลฟ์สดแน่นอนนะครับแต่ว่าขอเป็นช่วงกลางคืน 2 ทุ่มหรือ 3 ทุ่มนะครับพี่น้อง เอาสำหรับมื้อนี้ ต้องสิเผ็ดเศร้าเผ็ดแล้วมั้ย
เซาเผ็ดแล้ว
<laughs> เว้าโดน
ว่า สิเผ็ดปานดนปานนี้
ผู้เว้าก็เว้าเว้าว่าซั่นนี่ผู้บ่เว้าก็
ผู้เว้าก็เว้าหลายผู้บ่เว้าก็นั่งเบิ่ง
เว้า นั่งเบิ่ง สิลุกหนีจากก็บ่ได้ <laughs> โอเคเอาไว้ส่ำนี้กันครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้อะ เอาเจอกันคลิปหน้าผมและน้องมิตาขอกล่าวคำว่า
ขอบใจ
สวัสดีครับ